วันนี้เราจะพามาชมนะครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับในเครื่องเพสนะครับ 1,500 ตันนะครับ เมื่อรั่วซึมนะครับเราจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะครับมารับชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมวิศวกรวรรณพงศ์นะครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับRexrothนะครับเป็นรุ่น A2V 500นะครับ ตัวนี้อยู่ในเครื่องเพส 1,500 ตันนะครับ ในเครื่องเพส 1,500 ตันนะครับจะมีปั๊มRexrothตัวนี้นะครับอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับที่ใช้งานอยู่นะครับ วันนี้ทางผู้ใช้งานนะครับ ให้ทางกับผมนะครับเข้ามาตรวจเช็คนะครับ คือปั๊มตัวนี้นะครับมีการรั่วซึมนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับที่มีการรั่วซึมก็คือซีลคอปั๊มนะครับมีน้ำมันซึมออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่พบการรั่วซึมมากนะครับก็คือโอลิงตามฐานวาล์วนะครับ ตามฐานวาล์วนะครับจะมีโอลิงแปะอยู่นะครับโอลิงของวาล์วที่ใช้ในปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้นะครับรั่วซึมเกือบหมดเลยนะครับ ส่วนปั๊มตัวนี้ก็เป็นปั๊มตัวที่2นะครับอย่างที่บอกนะครับเครื่องเพสตัวนี้นะครับมีปั๊มด้วยกัน2ตัวนะครับ จุดที่พบก็มีรั่วซึมที่โอลิงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คาดว่าที่คอปั๊มนะครับซีลคอปั๊มก็น่าจะรั่วซึมเช่นกันครับ เรามาดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องเปลี่ยนซีลคอปั๊มใหม่ก่อนนะครับเนื่องจากซีลคอปั๊มนะครับเสื่อมสภาพแล้วนะครับ อย่างที่2ก็เราต้องทำเพลาปั๊มใหม่นะครับ โดยเพลาปั๊มนะครับเราจะต้องทำให้เรียบนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนโอลิงนะครับตามฐานวาล์ว ใหม่นะครับ หากผู้รับชมท่านใดนะครับสนใจให้ทางทีมงานบริษัท V-Tech นะครับเข้าไปตรวจเช็คหน้างานก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ